สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเร็วไอติม
สวัสดีค่ะ
โอเควันนี้หนูไอติมจะมาเล่นน้ำกัน
วันนี้เราจะ วันนี้ มาเล่นน้ำอะไรนี้ค่ะ
แล้วก็เล่นน้ำลูกโป่งด้วยเนาะ
นี่ค่ะ
โอเคนะคะเอาลูกโป่งมาสิลูกลูกโป่งมีอะไรบ้าง เอามาหมดแล้วมีสีอะไรบ้าง
สีแดงสีชมพู
อันนี้สีอะไร
แดงกับชมพู ใส่น้ำนะ
เอาสีไหนอีก
ม่วง โอ้โห ลูกใหญ่มากมันจะใส่แล้วนี่
อันนี้เป็นลูกโป่งน้ำเนาะ
ไอ้
จะใส่น้ำนะ
เลย
เอาเดี๋ยวจะเพิ่งบีบจะเพิ่งบีบโอ้อันนี้สีอะไร
ชมพู
สีชมพูภาษาอังกฤษ
พิง
พริ้ง มัดก่อนนะ มัดปากด้วยนะ
ว่ายเป็นน้ำทะเล
<laughs> สนุกไหม อุ้ย มีอันเล็กๆด้วย นี่
บีบเลยไหมอ่ะ
<laughs> ฮะ
บีบเลยไหม
ไม่บีบหรอก เอาสีอะไรมาอีก อ่ะ สีอะไรมาอีก ลูกโป่งอ่ะ
ทำไมมันมีลูกน้อยด้วยอะพ่อ
โอ้ ลูกโป่งสี
ม่วง
ไวโอเลต
อาบให้ลูกน้องบวงเลย
<laughs> ลูกน้อง ลูกโป่งด้วย อันนี้ก็มีเหมือนกันเนี่ย โอ้ยเหรอ
ทำไมลูกน้อย้
โอ ย
ตักอันใหญ่เลย
พ่อมัดเลยนะ
ฮะ
พ่อมัดเลยนะ
ได้เลยแต่มันจะบิว
เดี๋ยวมันจะน้ำมันจะออกไง <laughs> มีลูกด้วย เอาสีส้ม มีสีส้มสีเหลืองไหมสีเหลือง สีเหลือง สีเหลือง
อุ้ยลูกน้ำมันมีเหมือนกันนะ
<laughs> มีเหมือนกันนะลูก
มันทำไมมันมี
มีโอ้ย
ลูกโป่งมันไง
ลูกโป่งแตก
เลย
ลูกโป่งแตก สีเทา
ไหน
จืด
แม่มาขอลองมั่งขอลองมั่ง
จืด โอเคค่ะ ได้ไหมลูก โอ้
อุ้ย
ยิง
แล้วก็
จับอย่างนี้ลูก จับอย่างนี้ จับอย่างนี้ ไม่เอา ไม่เอา จับอย่างนี้ เดี๋ยวพ่อบอกจับอย่างนี้ค่ะ อ้าว โอเค โอ้ โอ้ เดี๋ยวพ่อเติมน้ำก่อนลูก
จะน้ำไปด้วยกับดึง
<laughs> โดนหน้าหนู โดนหน้าหนูแหละ โดนหน้าหนูเลย
โอ้ ขอลองมั่งไม่ขอลองมั่ง
โอเค จับอย่างนี้ค่ะ ได้ไหมลูก เออ <laughs> โอ้ ยิงใส่น้ำ โอเค อ้าว นี่ตอนนี้เติมก่อน ตอนนี้เติมก่อนหมดแล้ว อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
จับตอนนี้ โอเค โอเค ยิงใส่สีเหลือง ยิงใส่สีเหลือง โอ้ โอ้มายิงใส่พ่อทำไมเปียกเลย ยิงใส่คุณพ่อเปียกเลยเนี่ย ยิงใส่คุณพ่อเปียกเลยนี่จู้ จู้ เนี่ยพ่อยิงลูกโป่งเนี่ยพ่อจะยิงลูกโป่ง พ่อยิงลูกโป่ง
ของน้องหมดแล้ว
พ่อยิงลูกโป่ง ปิ้ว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 
ทำไมแหวก
ใคร
หนู
พ่อก็เปียกด้วยไง
ก็เบียกเหมือนกัน
หนูเปียกไหมลูก
เบียด
<laughs> เห็นไหม
ต้องเป็น
เห็นไหม โอ้ยิงใส่ลูกโป่งเลย
คุณมาสกปรก
ฮะ
คุณมาสกปรก
พื้นสกปรก รดต้นไม้เหรอคะหนูติมรดต้นไม้เหรอคะ โอ้หนูติมรดต้นไม้ <laughs> นั่นแหละค่ะลูก ยิงหนอนเลยได้ไหมมีหนอนไหม หนูยิงหนอนเหรอ หนูยิงกิ้งกือเหรอกิ้งกือตัวเล็กอยู่ไหนกิ้งกือตัวเล็กช่วยมา เอามา
สีนี้
สีอะไร
อาบน้ำก่อน
สีขาว
ตอนนี้ด้วยอาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน
สีเทา โอเค อาบน้ำก่อน
ตอนนี้ด้วย
โอเค เอาหนูดำน้ำสิ ดำน้ำได้ไหม ได้ไหมคะ หนูว่าโอ้ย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 เอามือจับด้วยเดี๋ยวน้ำเข้าจมูก เอาปืนวางไว้ข้างนอก อ่ะจับเอาเร็วๆ อ่ะ อ่ะ เอาเปียกพอหมดเลย
ตัวนี้ด้วย
โอเค
ตัวนี้ด้วย
อะไร
เอาไปทั้งหมด
เอาลงมาในน้ำเหรอคะโอ้ย
เอาอีก อยากเอาสีน้ำเงินน่ะ
<laughs> สีน้ำเงินด้วยเหรอ สีน้ำเงินมีกี่อัน
หนูขอทำเอง หนูขอ
สีน้ำเงินมีกี่อันลูก
3 อันค่ะ
โอ้นั่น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 เปียกพ่อแล้ว พ่อเปียกหมดเลย สีแดงไงสีแดงสีแดงเห็นสีแดงไหม สีแดงอันนั้นสีชมพูนะสีแดงมีสีแดงไหม
มันก็มีเยอะเหมือนกัน
นี่อ่ะสีน้ำเงินบลู สีแดงล่ะสีแดงภาษาอังกฤษ
เล่ดูดิดู
ว้ายมีลูกด้วย
อุ้ยมีเสื้อ
เอามา
มาใส่หนู
โอเคค่ะขอบคุณคุณจิ๊บค่ะเราจะดำน้ำด้วยค่ะ
หนูจะดำน้ำ
ไหนพ่อใส่ให้พ่อใส่ให้ ใส่ไหนเงยนะเอาน้ำมาให้พ่อดิโอเคค่ะ
ได้แล้วนะ ได้เลย
โอ้
ดู
ตูดเลย <laughs> น้ำเข้าจมูก โอ้เปียกพ่อหมดเลยติม เปียกพ่อหมดแล้วลูก รูดดำน้ำด้วย มีสีอะไรอีกที่ยังไม่ได้เป่า มีสีอะไรอีกที่ยังไม่ได้เป่า
ส้ม
สีส้มมีแล้วนู่นไงนู่นไงสีส้มเป่าแล้วนะ
ทำไมมันมีเยอะ
ฮะ
ทำไมมันมีเยอะ
ว้ามาแล้วนี่มา
ไม่แตก
แตกไหม
มัน
ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะลูก ทำไมเป็นแบบนี้คะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วปล่อยก่อนปล่อยก่อนโอเค ทำไมมันยาวแบบนี้ ฮะ
ก็หนูทำ
เดี๋ยวพ่อปล่อยก่อนพอแล้วพอแล้วพอก่อน ปั๊ม โอ้ยมีลูกมันด้วย
เออ
โอ้มีลูกด้วยไวโอเลตไหน ไอติม
ฮะ
ฮะ
ไม่อยากทำ
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะลูก
หนูไม่ดีไง
ใช่ไหมคะโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วพอแล้ว โอ้ยพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วพอก่อนพอก่อน พอแล้วพอแล้วพอแล้วพอมัดแล้ว
มีลูกด้วยน่าจะมีลูกด้วย
มีลูกเล็กด้วยใช่ไหม นั่นไหนมีลูกเล็ก
ปึ๊บ ยังไง
อันนั้นสี
พวกผม
สีม่วง เก่งมากเก่งมาก
วางไว้ให้
วางไว้ ไอติม สีเขียวสีเขียวลูก
ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว
โอเคค่ะ สำหรับน้องๆหนูๆคนไหนที่อยากจะเล่นน้ำก็ต้องปรึกษาผู้ปกครองก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเป็นอันตรายนะครับการเล่นน้ำสำหรับเด็กๆเนาะ ต้องได้ขออนุญาตผู้ปกครองก่อนนะครับน้ำร่วงมาเลยเห็นไหม สำหรับคลิปนี้น้องไอติมลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
ดู
ถ้าชอบก็กด
ผู้ชมดูกันผู้ชมดู
ไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ผู้ชมดูกัน
โอเคครับจากลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย